สวัสดีครับ นี่คือรายการ Midnight Cast Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเกมออนไลน์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Point Blank นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่สุดยอดมาก ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่อยู่ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรอะ เซิร์ฟเวอร์สามเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ วันนี้ว่าไม่ได้เล่นมาแล้วประมาณ สองสาม ปีนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ ไอ Match เฮ้ยเดี๋ยว ไหนวะ Destroy อ่ะ เอออยู่นี่ โอเค มีหน้า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง ว่าไม่เอาดีกว่ามัน ไม่ คนน้อยป่ะ นะโคตรเดี๋ยวหาเซิร์ฟเวอร์กัน หาเซิร์ฟเวอร์ที่มัน เยอะกัน ไม่เอาดีกว่าเฮ้ย เชิญแรงหนาเนี่ย เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่อันหนึ่งครับโอเค เออนี่แหละ โอเคเริ่มเกม โอเคครับต้องขออภัยในการเสียงมัน Echo Echo นิดนึง โอเค มา ผมเป็นเซียนเฮ้ย โอ้เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 กูกูกูเหรอ โอ้ตายเลย โอ้ยกูโดนยิงด้วยโดนยิงตายห้าต่อห้า สิบคน โอ้โอ้โอ้ กูเจอแล้วกูเจอแล้ว แค่นี้มันตาย โอ้ กูไม่ได้ทันตั้งตัวยิงเลยนะ โอ้ กูยังไม่ได้ทั้ง ตั้งตัวยิงเนี่ยโอ้ เราเดินดีกว่าเราไม่อยากใช้เฮลิคอปเตอร์ โอ้โดนเลย โดนอีกแล้วอะ โดนละ เออ โอ้ยแม่เจ้าโดนยิง โอ้ ห้าต่อหก ไม่ไหวไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เออนี่ไอ้ฆ่าตัวหนึ่งแล้วสองตัวเอง โอ้เซิร์ฟเวอร์ติด lag แล้วโอ้ What the hell เออได้ละเซิร์ฟเวอร์ไม่ค้างด้วย เอ้ยเอ้ย no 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 no
Our facility is under attack.
โอ้โดนอีกเลย โดนอีกแล้ว โอ้ยจะบ้าตายแพ้เลย เฮ้ยชนะชนะ เปลี่ยนเป็น sniper กันพอดีว่าทำ mission ด้วย
Okay, let's go.
โอเค เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้ไม่ โอ้ยตายแล้วคือโดนฆ่าตัวตาย โอ้ย จะบ้าตาย โอ้โอ้ เอ้ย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 นี่ได้ด้วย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 เฮ้ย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 อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูเดี๋ยวสิบเดี๋ยวสิบ เฮ้ย อ้า เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วแหวกแหวก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อืม กู เออไปละโอเคมาฆ่าคนกัน เอ้ย สัตว์ สัตว์สัตว์โอ้ ยิงตาย โอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ไรเฟิลซ้ำยิงทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยจะบ้าตาย อืมเปลี่ยนเป็น อาร์ เอ สาม โอ้ยใครยิงมาจากไหนเนี่ยโอ้โดนข้างหลังเลย โอ้ my god โดนข้างหลัง โอ้ย โอ้ยคนแอบขึ้น อ้าว เอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าลง ลงแล้วมันเสียนะเว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมึง ไปแล้ว
Facility is under attack.
เฮ้ย ยิงกูโอ้โห เฮียเดวาสุก้ายิง โอ้ ยี่สิบสามแพ้สี่สี่แพ้เก้า เอาแล้วข่าวดาว Countdown is come here เฮ้ยเยสชนะอีกแล้ว ก็เดี๋ยวพอจบแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะปิดไปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีเวลาด้วยวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ด้วยผมจะไปมีไนท์สงกรานต์ที่หาดใหญ่ ยิงกูเหรอ ฟักยิงกูโอ้ตายเลย มันนึงมันนึง โอเค เออยิงทำไมทำไมยิงทำไมเออยิงทำไม ทำไมฮะโดนยิงแล้วข้าว โอ้ย What the fuck is this? แค่แค่หนึ่งดีกว่ามันดี ปีแล้วยังใช้เลยปีไม่ได้ผมใช้ เฮ้ยเขายิง sniper จีมาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยหนี no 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 โอ้ โอ้ yeah ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Oh no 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 ยิงกูเหรอ ยิงกูใช่ไหมมัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ อ้อตาย โอ้ no จะตายแล้ว no โอ้แพ้เลย โดนเลยตายเลย โอเค เริ่มใหม่ เอ้า โอ้ยิงนี่ทำไมอ่ะโอ้การค้างหลุด เออไม่หลุด ยิงกูวะ ยิงกู โอ้ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่แดกไม่แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก อืม อ้า ว no โอ้ no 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 ไปแล้วแหละ โอ้ไม่ได้ขึ้นเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูยิงกูกูเหรอ อ้าว โอ้ จะเก็บไอ้นี่หน่อย เก็บไอ้คนสีฟ้านั่น สปาสปาสปา ไป โอ้โดนเลย อ้าวโดนด้วย อ้าว โดนควัน เฮ้ย อ๋อ วันคิวโนโอตายเลย อ้าว สม เลย ไปฆ่าคนกันฆ่าคนอ๋อ เออข้างหลังข้างหลังเล็กก็โอ้ no โอ้ no ตายเลย โอ้ขึ้นที่สาม อืม No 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 เฮ้ยสักโอ้ตายเลย โอ้ย กูจะตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Our facility is under attack.
เฮ้ยมาหากูแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้โดนเลย
Red team win.
เย้ชนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ Point Blank ในด่าน Teleport นะครับก็ต้องขอบคุณมากครับ